สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน บ่ว่าจะเป็น FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว ทั้งต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาลงหนองพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง มันฮ้อน มากินปลาหนองหมู่พี่น้อง มากับหมู่รุ่นเดียวกันพี่น้อง บ่าวสิทัดแน่ บ่าวแพท แล้วก็บ่าวกัปตันพี่น้อง เออ
สบายดีพี่น้อง สบายดี หมานเป็นหมานเลย
ลากบ่ดูเพื่อน
แหบ่ถืกเด้ แหบ่ถืก
ถืกสอน ถืกแยง
เอาออกยากกว่า
จับหัวดิเพื่อน เออ พี่น้อย ปาด ได้เลยโลหน่อยเนาะ
ได้ ได้
ตัวโล
ยังดิ้นทางนั้นน่ะ ฮะ ดิ้นบ่บั่มอยู่เด้ ไปเบิ่ง
ได้ปะ
โอ้ ออกก็ดี
ออกทางใดวะ
ตามมากินน่ะ
โอ้ พี่น้อย หลุดว่าซั่น
ตีกลับเลย ตามกินตะกบอ่ะ
โอ้ย เอา เอาโอ้ย
เอาเลย โอ้ แยงพี่น้อย เฮ้ย ไปแล้ว ไปสอดหวกเด้อ เอาไปถือไปสอดหวกนำเด้อหมอ
มันสิอยู่หยังสอดหวก
สอดเอาแมงดา
เอาเข้าที่เข้าฝั่ง
มันสิไปอยู่บ่สอนหวก
เอาระยะสั้นเอา เอาระยะยาวบ่ได้
สอง
มันออกเบิด
ตัวที่สองนะเพื่อนมึงดูฮะ ตัวนี้ถืกแหพี่น้อย
ถืกแหเกือบออกค่าขี้มันตัวนี้เป็นตะเพียนไข่ตัวนี้
เกือบออก ปลาตะเพียนพี่น้อง
ไม่ใช่ปลาตะปีกายนี่
อ่ะ แม่นแม่น
ปลาปีกายนี่
ปีกาย เฮาได้สำเฮาก็คาดหวังได้เลยเนาะเฮ้ย
เออ
ว่าเฮาจะเฮ็ดนั้นได้กินเนาะ หรือเฮาจะแบบคั่นส้มหมูแดงบ่ หรือว่าแบบใดอะนะพี่น้อง
แม่น สอนยาวเลยติ
ยาวบ่ได้ ตามดอน พูดไฟเลย ไฟมันน่ะ ไฟมันของเจ้าว่า กินผังดู สอ ผังเลย กินผังเลย มาดูแล้วนั่น
เออ
นี่มันละเขาพัง ตามใจเองดู
เขาพังขาดไปอยู่ข้างเลย
อากาศฮ้อนพี่น้องมื้อนี้
อากาศฮ้อนเหลือเกิน
บรรยากาศฮ้อนก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง ชวนเพื่อนๆลงหนอง เสื้อเหลืองเป็นเจ้าของหนองพี่น้อง ชวนหมู่เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันพี่น้อง จะมากินซุ่มเลี้ยงเพื่อนพี่น้อง ก็วางเมนูไว้เลยพี่น้อง เพราะว่าได้ตามความคิดเลยพี่น้อง ว่าจะพากันคั่นส้มหมูแดงกินแบบแซ่บๆเลยพี่น้อง ผักธรรมชาติห่อ จักสิมีผักหยังแหน่เลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้เก็บพี่น้อง นี่เป็นแต่ใบสะเดาพี่น้อง จังหวะนี่แหละ
มันคือบ่กระโดด
หันเด้กระโดดอยู่ตัวน้อยเฮ้ยบ่ใหญ่เฮ้ย
วะไงเติบไร
กูว่าแต่มันออก
ยังเฮ้ย
กูยังไพ่อันนี้
ตัวเดียวนี่แหละเพิ่นเลย
ออกแล้วเลย
เออขึ้นมา
เอาว่าตัวนี้เลย
บ่แม่นตัวนี้ไผนะ
มันออกกูยังปลุกปุ้ยไปปลุกมึงมามันบอก
ตีกลับบ่
มันรอดพื้น
โอ้ยพี่น้อง
ปล่อยมันแผ่เนาะ
พี่ก่อนไหม
ฮะ
เฮ้ย
พี่ก่อน
เสื้อกูเพื่อน
พี่ก่อน
ว่ามันบ่ออกแม่ไผลูกมันสิเป็นมันเลยไข่นะ บ่สามารถไข่ออกได้เสื้อเต็งนี่ปลานี่เต็งมามีประสบการณ์มาแล้ว
บ้ามันมีไข่มันต้องมีลูกนะ
โอ้ยบ่มีบ่มี
ปลาลงกันนี่น้อยเดียวหนึ่งได้บักกะลาเดี๋ยวปลามันออกลูก
นี่
สุดโอ้ย
โอ้ยอีอันปลาน่ะมันสิออกไปแล้ว
สวยแม่งามๆมาซะ
มากูสิถ่ายรูปให้นี่มา
เอาเข้าไป
สีเหลืองของเราดิ
อุ้มทั้งสองโตโลด
โอ้ตกเปลงน่ะลูกมันแตกเลยเนี่ย
โอ้ยพอดีได้เรียบร้อยแล้ว
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
มานเป็นมานรอบสุดท้าย
เอามาแต่น้องหนุ่ม
โอเคโอเคพ่อ
อ่ะปอย
พอ
ไปไปอยู่เป็นเจ้าน้องมึง
<laughs>
ไปไปไป
มากินขี้ควายอี
ตึกกันแล้ว
ไปพอแล้วเพื่อน
บ่แล้ว
ปาดเดียวเท่านั้นได้
น้อง
เขาบ่ตึกได้
อ่ะปล่อยไปตัวนั้นนะ
ตัวปล่อย
ตัวน้อยนะ
เดี๋ยวเพื่อนมาอีกผู้หนึ่งพี่น้องยังบ่าวแพงบ่ทันมาไอ้สิหลายคนอยู่จักมากินห่วมพี่น้องกับผู้ที่โอเคเลยพี่น้องได้ซ้ำนี่
อีกวันหนึ่งล่างแยง
มันแย่งบอกแล้ว
เอาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
โอ้ยประคองมันหมุนเลย
ถ้าคือเห็ดตอนกินพี่น้องตอนกินจะเห็ดจังไดกับมาลุ้นมาชมกันพี่น้อง
ตัวไงเนาะห้ากะแลออกได้ตัวหนึ่งเอาสีซับต้มเฮ้ยนะ
ต้มเลยเว้ย
คือบุย่างเอาวะ
ข้าวสดน้ำมันเลย
เออต้มสมน้ำเนาะ
เด้อพี่น้องสบายดี
เอาหมอแพทย์ขึ้นอยู่เมื่อ
เดี๋ยวมันมา
เฮ้ยเอาเข่ามาเด้อเข่ามันเข่าบ่หลายปลาพี่อาซอยอีกบ่ปลาพี่อากะ
เออต้มแซ่บ
<coughs> แชทเฮ้ยเห็นกุ๊กเขาเห็ดเนาะเฮ้ย
โอ้พี่เขามันเข่ากันเลย
ปลาเปี้ยบ่ต้องทอดใส่กันก็ได้เอาไว้ให้ข่อย
แน่ซอยแล้ว
ไปซอยอะไรเธอเห็นอะไร
ไปช่วยป่น
ป่นเออป่นยังมันยังได้อยู่สับนี่
เอออยากเห็นเป็นน้ำพริกค่ะ
โอเคโอเค
นั่นมาลวกปลา
เดี๋ยวพี่มาพี่น้องทำเป็นขั้นตอนไปเรื่อยๆพี่น้องเลย วันนี้จะมาก้อยกันพี่น้อง ก้อยปลาหนอง
ไข่มีอยู่เฮ้ยตรงไหนนี่
เด้ให้ไข่
เออ
ตัวนี้ปรุงเรียบร้อยเลยพี่น้อง แต่บ่ได้ถ่าย หม้อแต่เห็ดพี่น้อง
มันเด้
นี่เป็นแจ่ว
อ้าว เขา
แจ่ว แจ่วกินกับตัวนี้พี่น้อง จุ จ้ำปลาพี่น้อง ว่าง่ายก็จ้ำปลา อันนี้เป็นก้อยพี่น้อง บ่าวเบนเป็นคนทำกับมือเลย แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดพี่น้อง อันนี้เป็นถ้วยน้ำต้มพี่น้อง อันนี้เป็นต้มกำลังผดบกๆ พี่น้อง
มีเงิน
ไปเลย
ไข่พี่น้อง ตักพี่น้องมัน
ซื้อเทื่อก็ซื้อสองเทื่อ ซื้อเทื่อ ข้างนี้ข้างเจ้า
บ่เป็นหยังเพื่อน ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ ตักก่อนพี่น้องเอ้ย ต้มซดน้ำก่อนพี่น้อง
แน่นอนนะ ครอบครัวมัน
ว่ากระทะหมูก่อนบ่
ผักกระเดาด้วยเพื่อน
เผาอยู่บ่เฮ้ย
รสนั้นหนึ่งก็ยังดีเลยเพื่อนเลย
ร่นๆ เลย ขนาดเฮาบ่เผามันสิขมกิ๊บเกิน ถ้าเฮาเผามันสิขมนิ่มๆ กินก็ได้แต่ว่าดี
เฮ้ย หมอ ยกเทใส่ลูกเพื่อนเลย
บ่ ไม่
ข่อยถืกสนุกเด้ สามโต
แม่นบ่
ถืกเงิน 500,000
ของไผเหรอ ของข่อยอยู่
เอาถืก
หิมะตก
ถืกสามโตท้ายก็ได้บ่สาวทอง
เออ ข่อยถืกสามโต ข่อยเล่นสามโตจำ
พี่น้อง มาเด้อ บ่สุขุสุคนเนาะ ไอ้บ้าน
พอดีนะ ข่อยละผึกใส่พอดี
มา มาพี่น้องมา
สบายดีเด้อ FC บ่าวเบน
เจ้า เจ้า เจ้า
มากินข้าวนำกัน
มาพี่น้องมา
กิน
ก้อยปลาทำซูชิมือให้เพื่อนๆ กินพี่น้องเอ้ย
แซ่บสุดยอดพี่น้อง บ่าวเบนนั่นก้อยปลานี่
บ่วงนี่เลย บ่วง บ่วง บ่วง
ยังบ่วงเคยบ่วง
มากินข้าวแลงนำกันเด้อ กินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมหนอง กินกล้วยฮ่วมหวี
แม่น
กินปีแล้วจะห่วมถั่วอยู่บ่ ว้า
กินปีกับห่วมถั่วได้คือกัน แต่บ่มีขาดปีพี่น้องเอ้ย ขาดปีเพิ่มมาซอยใส่ก้อยสุดยอดเลย
กินกล้วยฮ่วมเครือนะครับ
อ่ะ กินเพื่อน กิน กิน
แม่งกัด
มา มา
มา มาพี่น้องกินข้าวเด้อ
เนี่ย
เจ้า เจ้า เจ้า
ไม่ เดี๋ยว
โอ้ย เอ้ย โอ้ย
เราสิสดฮ้อนๆ เย็นซ้ำ
ระวังนะเพื่อนเลย
ลองใหม่ดู ว่า
ปากโป่งเลยเพื่อนเลย
ปลาตัวเมนูนี่
กินเพื่อน กิน กิน
แป๊บหนึ่ง
ตัวนี้ก็เอาเลยเด้อเพื่อนเด้อ
จ้ำด้วยนี่ มีจ้ำ จ้ำจุ มีก้อยนะ
จ้ำจุ
บ่มีแต่ปิ้ง
มา มาพี่น้อง
ต้มน้ำรังกัน
มาเด้อ FC เบิดสุขุสุคน
แซ่บคักเด้อ
สุหม่องสุบ่อน บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศเนาะ
ประเทศ
มากินอาหารหนองพี่น้องมัน
ปลาดิบ
หนังเงาเลย
แซ่บ
ผักกระเดาคม อำลำ
โอ้ผักกระเดาเนาะ ถ่ายมันเซาคม บ่เซาจักเทื่อดอกเฮ้ย
สิฮักเจ้าจนผักกระเดาสิเศร้าขม
สิฮักจนน้ำอัดลมเขาสิเฮ็ดบ่ บ่มาเฮ็ดมาขาย ต้อง
เออ
เศร้าเนาะ ปรับได้
น้ำถั่วลังเป็ดเด้ ไทยคือบ่เติมเข้าไปอีก น้ำถั่วลังเป็ดหั่นนะ
ถ่วมเด้ เวลามันหมดเด้
บ่ หมดมันก็ภูเก่าแล้ว
ผักกระเดานี่ที่มันบ่เศร้าขมยังคือ
กูบ่ยินแต่
เฮ้ย ผักกระเดากับตัวบกขมก็มีเด้อ
ขม
มีอยู่ไทยนะ
ให้ตายสิ
พันมัน
พันมันบ่
นี่จะออกที่ขมนั่น
ขมคือเก่า มันบ่
ขมหน่อยหนึ่งให้ขม เพราะว่าขึ้นว่าขมนะ
มีมาพริกล้อกัดยุ
เออ มันพริกล้อเพิ่นนี่ นี่ ปาดโ
มาลุกซ้ำเลย
หงายหลัง
ถึงไม้หลังพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บพี่น้อง ฝีมือบ่าวเบนเฮ็ดกินแซ่บขนาด
เออ
จนพ่อและเมียจังบ่ปา
เมียปาบ่ได้พี่น้องเอ้ย
จักสิปาเรื่องหยังเนาะ
บ่มีเรื่องให้กันปา มีแต่ฮักแพงกันพี่น้อง ซุมื้อ
หยอกหมู่พี่น้อง
บ่ถือกันดอกพี่น้องหมู่ แต่ได้มาได้ แต่ว่าบ่ได้ค่อยไปมาหาสู่กันพี่น้องเอ้ย โดนๆมาหากันเทื่อหนึ่ง ต่างคนต่างไป
มีหน้าที่เจ้าของเนาะ
แม่นแม่นพี่น้อง ผู้หนึ่งอยู่ไฮ่ ผู้หนึ่งอยู่นา บ่าวเบนก็เมือบ้าน อยู่สวนมันพี่น้อง
ก่อนได้มาหากันนะ เอาเมียไกลกัน
เอาเมียไกลก็ว่าแม่น
บ่าวเบนเอาเมียเซโน ไกลจากบ้านนี่ บ่ให้เว้า
อยู่ไอ้เพิ่นมาอยู่ที่อยู่ แต่ว่าน้องยังน้อย
ความจริงแล้วนี่ บ่าวเบนกับบ่าวกัปตันนี่ โอ้ พี่น้อง เคยบวชร่วมกันพี่น้อง เรื่องดื้อนี่ก็อยากว่าอันดับหนึ่งในวัดเด้พี่น้อง
เออ ถอดปลากระเตียวไทยเลย เตะบาน
เตะบานพี่น้องเอ้ย เตะลูกบอลพี่น้อง
ว่าไม่ทั้งคืน
ตัวน้อยเด้ เป็นเณรน้อย
เป็นเณรน้อยพี่น้องเอ้ย ดื้อ
เณร
น้าเขา
ยังบ่ฮู้อีหนูอีไหนนะ
บ่ฮู้หยังเลยพี่น้อง เตะลูกบอลแถวไฮ่นาแคมทางพี่น้อง คนไปคนมาเขาก็ท้วงแซวแซว
โอ้ เรื่องครับ เรื่องเทศน์นี่สุดยอดเลยได้พี่น้อง
แม่น
สูตรนี่มงคลนี่แป๊บเดียวจื่อได้เบิด
หยอกกัปตันเทศน์เก่ง
สร้างบั้งไฟก็จับจูดพี่น้องเอ้ย ไม้ผ่าสะบงกัน
ได้ครับ
บั้งไฟจะมีจะเป็นแผลเป็น
จะเป็นแผลเลย
บั้งไฟไหม้
แบบว่า
ย้อนยุครู้ครับ
จูดร่องมือมันมาเขาขก
มันมาเขาขกพี่น้อง มันเลยเป็น มันโผล่ขึ้นมาเนี่ย
เบิ่ง อย่าเป็นละโคมกูปะ กูละปุ๊บไปเลยกับไรเลยแกหัว มันเป็นละโคม
โคมเลย เอาอย่างกับโกดเป็นเอาตัวบังเฮานะ อันตอนบวชนะ เห็นแต่บั้งไฟ
เห็นแต่บั้งไฟ
ผ่าสะบงอีก
ว่าไงก็เป็นสร้างบั้งไฟแล้วก็แม่นเห็ด
ของลาหัว
ตะกี้ ตะกี้
บั้งไฟเราก็แม่นเห็ดก็แบบว่ามั่นใจนะแบบ
แม่น
พอจะจับหัวจูดว่าซั่นซะ
แบบเขาเห็ดคือมือมีแต่จับจูดน้องๆ มั่นใจ
เขามั่นใจในฝีมือเขา
ไปนอนในบ้านได้สัก
โอ้เสียทีแต่อากาศร้อนเนาะ
โอ้
อากาศเย็นเลยนั่งกิน
ว่าธรรมดาเลยอากาศ
แซ่บเลยพี่น้อง
ใช่กินเพื่อนเลยเพื่อนได้กินก็ดีใจแล้ว
คัน FC อยู่ไทยขามาเล่นเนาะขามาหาซุมเฮานี่สิพาลุงอันสูบน้ำน้องช้าเอาปลาขึ้นมาเฮ็ดกินแบบนี้ เฮ็ดกินเฮ็ดก้อย
บ้าคันเว้าเรื่องใจแท้น่ะถ้า FC เนาะมาเยี่ยมยามอยากลุงพาไปนั่งอยู่พะลานหินแม่น้ำโขงเพิ่นมื้อ กินปลาธรรมชาติ
แต่ต้นนั้นก็ มีโอกาส
อ๋อปลาของก็แซ่บ
บ่เฮ้ยมันต้องได้มันว่าเด็กเด็กหาปลาลายอยู่เด้แถวบ้านแคมคลอง อะซ้ำกินปลาก้อยปลาจ้ำโอ้ยใส่เบ็ดเอาก็ได้ปลาน่ะ
หลากอวนนะเว้ย
ลากอวนกับสูตรเต็งไปลากอวนได้จังได้หลายตึก
ปลาทั้งเทิงขึ้นมาบ่แซ่บมันเป็นปลา
แถวเขตใดบ่แซ่บเฮ้ย
ใช้เวิร์นคูณ
ใช้เป็นคุณน่ะแซ่บบ่
บ่
แต่ว่าเฮือนหินและปลาแซ่บ
แม่เรื่องหินน้ำพองต้องดู
มันมีน้ำมันหนึ่งเดียวมันมีน้ำสองสีเดียวว่ะหรือแนวใดแหละ หรือว่ามันเป็นน้ำพะลานหินบ่นะเพื่อน
มีไข่มีแง่แหน
มัน
ประมาณนั้น
แซ่บแซ่บปลาหาด
แม่น
อยู่หาดใต้
บัดทางบูบัดทางเนื้อบัดบ่แซ่บได้
ขึ้นแถวท่าแขก ท่าแขกก็บ่แซ่บ
น้ำกระโตนคือกันนั่นน่ะก็บ่ได้อึดพะลานหินโตนทึ่นทึ่นอยู่
ปลาอยู่ทางเทิง
น้ำก็จากแซ่บเฮ้ยน้ำโค้งนี่เนาะ ในน้ำโค้งนี่แถวมองอันนี้นะ แบบว่ามันเข้าปากเฮานะเฮาได้รสชาติมันแซ่บๆนะ
รสชาติกินเนาะ
ผสมเนาะ
บ่มีสมเด้ ใส่หมกหน้ามันเจ้
ปลาทั้งรถบ่มัน หาบ่ทันเนี่ยมันค่ำมันมืดเลยพี่น้องเอ้ย
ในตู้เย็นมันบักหลายเลย
ข้างหน้าบ่
บ่เห็นเลย
มามาเพิ่มมา
เอามาพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็สมมาพอควรนะพี่น้องเนาะก็ขอบคุญ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมส่งมาเป็นเย็นเป็นสุขเบิดสุขุสุขคนสมองสุบอน
สบายดีสบาย
พบกันอีกครั้งสำหรับที่นี่สำบายดีพี่น้อง
มาเบิดก่อนได้เปล่าเพิ่นก่อนจะ